ครับสำหรับข้อต่อมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ค่าเฉลี่ยครับ เขาบอกว่ามีนักเรียนนะครับอออยู่ชมรมอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ มีคนอายุเก้า สิบสอง สิบแล้วก็สิบสี่ คือเขาบอกมาแล้วว่ามีอายุ ทั้งหมดสี่คนแรกเนี่ยมีอายุแบบนี้ นะครับแล้วก็เขาบอกว่ามันมีฝาแฝดอีกสามคน แล้วก็เขาบอกว่าถ้า ค่าเฉลี่ยของคน ของนักเรียนเนี่ยนะครับคือสิบสองปี และมัธยฐานของอายุของนักเรียนทั้งเจ็ดจะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับมัธยฐานมันแปลว่าตัวเลขที่อยู่ตรงกลางครับแต่ว่าเราอย่าไปหามัธยฐานก่อน เรามาแก้ตรงค่าเฉลี่ยก่อนครับ เวลาเราหาค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยมันจะเป็นการเอาทุกตัวมาบวกกันครับ ซึ่งก็คืออายุของ นักเรียนนี่แหละครับ แต่เขาบอกว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดคนตอนนี้ครูทำได้แค่สี่คน อีกสามคนนี่มันจะเป็นเท่าไหร่อีกสามคนคือมันเป็นแฝดครับ พอมันเป็นแฝดหมายความว่า ต้องเกิด พร้อมๆกันใช่ไหมครับเกิดปีเดียวกันแสดงว่าแฝดมีอายุเท่ากัน แฝด อายุเท่ากัน พอเท่ากันครับก็สมมุติ สมมุติให้แฝดมีอายุ x ก็ได้ครับ x ปี แสดงว่า บวกไปอีก x สาม x ครับ เห็นไหมครับเพราะว่าเขาเป็นแฝดสาม ตอนนี้เราได้เจ็ดคนครบแล้วก็หารด้วยเจ็ดแต่เขาบอกว่าค่าเฉลี่ย ของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับสิบสองนะครับสิบสองตรงที่กำลังจะวงกลมสีฟ้าเนี่ยครับ แสดงว่าตรงตรงวงค่าเฉลี่ยก็จะเป็นสิบสอง เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาเก้าบวกสิบสองบวกสิบบวกสิบสี่ ได้เอ่อนับนิ้วครับเร็วครับอ่า ยี่สิบเอ็ด สามเอ็ด สี่สิบห้าเนาะ แล้วก็มี x อยู่สามตัวถามว่า x สามตัวได้อะไร x สามตัวก็คือได้ สาม x ครับ แล้วก็หารด้วยเจ็ดนะครับ เราอย่าเอาสี่สิบห้าไปบวกกับ สาม x นะครับมันบวกกันไม่ได้นะครับ โอเคทีนี้ทำยังไงครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับเอาเจ็ดขึ้นไปคูณ ถามว่าทำไมเจ็ดเอาเอาเจ็ดขึ้นไปคูณเพราะเจ็ดมันหารอยู่นะครับ สิบสองคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบห้า บวก สาม เอ็กซ์ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ อุ้ย โอเค จากนั้นเอาสี่สิบห้าไปลบครับเพราะว่าเดิมแล้วสี่สิบห้าเป็นบวก อขอให้จำให้ได้ว่าจำนวนเนี่ยต้องดูเครื่องหมายข้างหน้า มันเป็นบวกอยู่ย้ายไปมันก็เป็นลบครับแปดสิบสี่ไปลบสี่สิบห้า เท่ากับ สาม เอ็กซ์ แปดสิบสี่ลบสี่สิบห้าเท่ากับสามสิบเก้าครับเป็นไงครับเทพไหมครับลบเลขได้แบบเร็วมาก ทีนี้สามเขียนติดกับ x ไม่อยากจะพูดซ้ำแล้วก็คือสามคูณ x นั่นเอง คูณอยู่ย้ายไปหารครับ จะได้ x คำตอบก็คือจะได้ x เท่ากับ สามสิบเก้านะครับหารสามนี่ได้สิบสาม แสดงว่ามันเป็น แฝดที่มีอายุสิบสามปีสามคนนะครับ คราวนี้เราจะหา มัธยฐานยังไงเขาถามมัธยฐานนะมัธยฐานแปลว่าตัวเลขที่อยู่ตรงกลาง เรามาเขียนก่อนว่าก็มาเขียนข้างล่างนะ เด็กทั้งเจ็ดคนนี้ก็จะมีอายุ เก้า สิบสอง สิบ สิบสี่แล้วก็มีสิบสาม สามคน ทีนี้ก่อนจะหามัธยฐานต้องเรียงลำดับข้อมูลครับ เรียงจากน้อยไปมากก็เป็นเก้า สิบ เก้าแล้วสิบแล้วต่อไป สิบสอง แล้วก็สิบสามมีสามคนแล้วก็เขียนไปเลยครับมันเท่ากันก็เขียนเรียงไปเลย อันสุดท้ายคือสิบสี่ นะครับทีนี้เราก็หาว่าเลขอะไรอยู่ตรงกลางครับ ซึ่งเลขที่อยู่ตรงกลางก็คือทางนี้สามคนสามคนเลขที่อยู่ตรงกลางก็คือตัวนี้ครับ ถ้าเลขที่อยู่ตรงกลางคือสิบสามแสดงว่ามัธยฐาน เท่ากับสิบสามครับ เท่านี้เองครับไม่ได้ยากนะครับโอเคแสดงว่าตอบสิบสามปี